อือหือทุกท่านครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีกำลังใจครับ สวัสดีนะครับกับสวัสดีกับช่องโมเมครับ ตอนนี้ก็ พัก
มาไหมลูกมาลูกกับเที่ยว
กอง กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ กินก๋วยเตี๋ยวกันครับ เอฟ ซี ครับ กินก๋วยเตี๋ยวครับ นี่ครับ อืมเตี๋ยวครับ โอ้โหก๋วยเตี๋ยวครับ เหลือง มีเหลืองสองก้อนนะครับ รสชาติจะเป็นยังไงยังไม่ทราบเพราะยังไม่ได้ชิมนะครับ อือหือยอดครับหลังเหนื่อยมาก ตอนนี้ครับ ก็แบ่งเวลาให้ตัวเองนะครับ พักทานข้าวครับ ทานก๋วยเตี๋ยว อืม อร่อยครับ อร่อยมานะครับ นี่ครับ ก็ นี่ครับ เหนื่อยไหมครับวันนี้ เป็นไงครับลุง
เหนื่อยครับไม่เหนื่อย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  สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
กินก๋วยเตี๋ยวครับกินก๋วยเตี๋ยว
ครับ ก๋วยเตี๋ยวครับ
ก๋วยเตี๋ยวครับ
อ๋อกินกันครับ นี่ครับ
หลังจากที่เรามา
มาครับ หลังจากที่มาส่งอาหารช้างครับ
ครับ ก็อิ่มบุญไปด้วยกันครับ
ครับผม
อิ่มบุญเราก็มาอิ่มท้องหน่อยครับ ตอนนี้มากินกองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ ต้องกราบขอบคุณมากผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ ที่ให้ นี่ครับ สามควานครับ พี่ควานลุงควานครับ ที่มาช่วยควานเขียวครับ ขอบคุณมากผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ ที่ให้ควานเขียวนำอาหารไปส่งกับผลไม้ อาหารให้ช้างครับ ขอบคุณนะครับ วันนี้ก็พักกินก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ เหนื่อย โอเคครับกินเยอะๆครับลุง
กินกินหลายๆคนนี้ครับ
อร่อยครับอร่อย
โอเค โอ้โหแต่ละท่านครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ครับวันนี้ควานเขียวก็จะขออนุญาตทานนะครับ กินนะครับ นี่ครับ สุดยอดครับ สวัสดีนะครับ พี่แหมมครับสวัสดีครับพี่แหมมครับสวัสดีนะครับ ทานเยอะๆนะคะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับเลิกงานแล้วเหรอ ครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านครับ เข้ามาเป็นกำลังใจให้ครับ อืม อืม สวัสดีนะครับ แซ่บหลายครับ กินหลายแซ่บหลาย อืม ไม่อิ่มเอาอีกนะครับ
อิ่มครับอิ่ม
เอาขึ้นอ่ะ
พอแล้วครับไม่ต้องเอาเยอะหรอกนี่ก็พอแล้ว
อืม ก็บอกลงครับบอก ไม่อิ่มเอาอีกครับจัดอีกครับ ก็ <laughs> อิ่มบุญไปด้วยกันครับอิ่มบุญไปด้วยกันครับ จับจับจับ
อยู่ให้กันบ้า
ในวันที่หมอ
ที่ยี่สิบสองโอ้ยยี่สิบสองเหรอ
ยี่สิบสอง วันที่ยี่สิบสองนะครับวันนี้เร็วมากครับเดี๋ยวก็จะสิ้นเดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะสิ้นเดือนอีกแล้ว ยี่สิบสอง ยี่สิบหกก็มีงาน ต่อนะครับยี่สิบหกครับ วันที่ยี่สิบหกก็มีงานเข้าอีกครับ เป็นวันเกิดเป็นวันเกิดไอ เอฟ ซี ครับเป็นวันเกิดของลูกของ เอฟ ซี ครับน่าจะเป็นน้องหยกครับจัดวันเกิด ก็ จัดวันเกิดพร้อมกับให้วันไอ้คล้ายวันเกิดกับวันเกิดควานเขียวด้วยครับวันที่ยี่สิบหกครับ วันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์นี้ครับมีงานเข้าเลยครับ ครับ กินนะพี่อินตอนนี้ ขอบคุณครับพี่อินควานเขียวพร้อมจัง
ไม่ได้หมด
รักษาหุ่นครับรักษาหุ่นครับ อืม อืม
เออแล้วก็
ไม่ใช่ครับเป็นคนหุ่นอย่างนี้แหละครับ หุ่นอย่างนี้เองครับ กินยังไงก็ไม่อ้วนครับควานเขียวครับ สวัสดีจ้าควานเขียวกินเยอะๆนะจ๊ะขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆท่านครับ อืม ยังเหลืออีกสองเชือกครับพี่อิน ยังเหลืออีกสองเชือกจะมี
เอก
ทำไงกับ
คำเอกกับใบปอครับ
ก็
คำเอกกับใบปอทีนี้ควานไม่อยู่ควานเกี่ยวก็เดี๋ยวจะแบ่งเอา ไปไว้ในบ้านครับ ควานคำเอก อืมจะไปฝากอาหารไว้ที่บ้านนะครับ พายคำเอกนะครับควานไม่อยู่ครับก็เลยฝากเพื่อนบ้านไว้เดี๋ยวจะฝากเพื่อนบ้านไว้ครับขอบคุณครับ อืม อร่อยไหมครับ อิ่มไหมครับเอาอีกนะครับ
อิ่มครับ กินเกือบจะไม่หมดนะเนี่ย อิ่มมากๆเลย อิ่มทั้ง
กินกินจนไม่หมดแล้วครับ
อิ่มทั้งก๋วยเตี๋ยวอิ่มทั้งบุญครับวันนี้เราแจกอาหารช้างด้วย
นี่ครับเป็นไงครับหน้าตาครับ กินเยอะครับ <laughs> ควานจ้าก็จะอายกล้องหน่อยครับนิดนึง
ครับ ไม่เคยออกกล้องครับ
โอ้โห
เพราะว่ายังไม่ชินครับ
อะไรโอ้ฟอร์มมาด้วยเนี่ยโอ้น้องควานจอยครับเนี่ยควานน้องจอยครับ อะไหนเห็นน้องจอยหนูไว้ไหน
หมดบ้าน
ไว้บ้านแล้วอืมเนี่ยควานน้องจอยครับเนี่ยน้องฟอร์มครับนี่สุดหล่อ <laughs> มากินก๋วยเตี๋ยวกับควานด้วยครับดู อืม อืม เออแซ่บๆด้วยครับ นะครับวันนี้กิน เส้นเล็กต้มยำไม่อร่อยเลย <laughs> อืมมานะครับมาครับ อาหารเย็นกี่โมงครับ นู่นนะครับอาหารเย็นควานเขียวก็ประมาณสองทุ่มนะครับ สองทุ่ม อืม ด้วยเหรอไปมาครับลุง อืม
พอแล้วครับ
พอแล้ว
อิ่มแล้ว
เอาให้อิ่มเอาให้อิ่ม
พิเศษนะเนี่ยอิ่มเลย
อืมพิเศษครับอืม อืมอิ่มอิ่มแล้วครับ อืม อืม อืมกินอร่อยขอบคุณครับแล้วแรงหรือเปล่าควานเขียวไม่ครับไม่ครับไม่แล้วครับ ควานเขียวตอนเย็นกินอีกครับ กินอีกครับตอนเย็น อาหารสำนีสิแล้วแรงไหนพี่น้อง อืม อืม
กินเอากินเอาหมดแล้ว
ตื่น
อืม
ตื่นจากอืม
อืมพอแล้วครับ
หมดแล้ว
พอแล้ว
กินกับเสือหมดเลย
อืม
วัว เป็นอาทิตย์ไหมเนี่ยอาทิตย์อยู่ตัวไหน อาทิตย์อยู่ตัวไหน
อืม โอ้อืม สุดยอดครับ ยัง อืม แซ่บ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 
ตาเอ็มไม่อาทิตย์เอ็มไม่เลย ไม่รู้นะมันจากซอยจุเสริมว่ากันแล้วก็ว่าท่านเนาะ
อืม
โอ้
เวลาเขากินจุกินหยังโอ้เป็นแต่เสียบ
มันปล่อยมือทั้งสองข้างเลยเว้ย
ดูคนยายเตงเนี่ย
อืม
ตายแล้ว
อืม โอ้โห โอ้
แซ่บแซ่บแซ่บหลายๆ
แซ่บแซ่บนะครับ
แซ่บหลายเด้อ อ่ะ
โอเคนะครับขอบคุณนะครับทุกๆท่านครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับขอบคุณนะครับ ควานเขียวก็หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็เป็นหนึ่งกำลังใจครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ของหวาน
อืม
ของหวานหวาน ต้อง